ด่วน ลุงโทนี่โดนแล้ว รีบขึ้นโรงพัก หลังถูกหมายเรียกรับทราบข้อหา ลุงโทนี่ เน็ตไอดอลชื่อดังโดนเรียกขึ้นโรงพักสภ.เมืองนนทบุรี หลังถูกหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวหาพร้อมกับเสียค่าปรับ วันที่ 5 กันยายน นายเจริญศักดิ์ โพสีชัย หรือลุงโทนี่ เน็ตไอดอลชื่อดังเดินทางมาที่สภ.เมืองนนทบุรี รับทราบข้อกล่าวหาโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ หลังถูกคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข เข้าแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เมื่อปี 2565 ลุงโทนี่กล่าวว่าได้ไปรับงานโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยี่ห้อหนึ่ง แล้วนำไปโพสต์ใน TikTok จากนั้นก็ถูกหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี เรียกตัวให้มารับทราบข้อกล่าวหา ก็เลยเดินทางมาจากเพชรบูรณ์ ตอนแรกลุงโทนี่ไม่คิดว่าจะเป็นโทษร้ายแรง ไม่มีความรู้เกี่ยวกับกฎหมายเรื่องพวกนี้ พอโดนหมายก็รีบมาเพราะว่าเป็นคดีอาญา อยากฝากเตือนไปถึงคนดังเน็ตไอดอล ยูทูบเบอร์มือใหม่ต่างๆ อย่าไปรับงานเหล่านี้เลยเพราะว่าผิดกฎหมาย ทุกคนอยากได้เงินเหมือนกัน แต่ก็ดูด้วยว่ามันเป็นงานผิดกฎหมายหรือไม่ เคสของตนนั้นก็ต้องเสียเวลามาที่โรงพัก เสียค่าปรับอีก 1-2 หมื่นบาท เสียเวลาเดินทางจากเพชรบูรณ์มาถึงจังหวัดนนทบุรี แทนที่จะมีเวลาเฝ้าร้านอาหารดูแลฟาร์ม ก็มาเสียเวลาเป็นวันๆกับเรื่องนี้